Luuk Jah Channel เย้
สวัสดีครับเพื่อนๆ ไหนใครรู้บ้างว่าวันนี้เป็นวันอะไร เฉลย วันเด็กนั่นเองครับ วันเด็กแบบนี้เจ้าลิงจะเอาขนมญี่ปุ่นไปแจกเพื่อนๆกันนะครับ พี่ลูกจ๋าครับ มาทำขนมไปแจกเพื่อนๆให้เจ้าลิงหน่อยนะ เจ้าลิงอ้อนอ้อน จัดไปเลยจ้าเจ้าลิง เรามาแกะกล่องขนมกันเลย ก่อนอื่นเราก็มาตัดซองขนมกันค่ะ หน้าซองก็จะเป็นจานรองขนมของเรา มีขนม3อย่างเลยละค่ะน้องๆ ทั้งขนมไดฟูกุ ขนมปลาทายากิ แล้วก็ดังโงะด้วย แถมยังมีน้ำซูซ่าด้วยนะคะ พอเราตัดซองเสร็จแล้วก็มาตัดกล่องกันต่อค่ะ เราจะตัดออกเป็น2ส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในกล่องเนี้ยเขามีช้อนตวงมาให้เราแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาทำสตรอเบอรี่กันค่ะ เทผงสตรอเบอรี่ใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ ใช้น้ำ1ช้อนตวง แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็วางพักไว้ให้สตรอเบอรี่ของเราเซ็ตตัว ใส่น้ำลงไปให้ถึงขีดเลยนะคะ แล้วเราก็เทผงแป้งลงไป คนให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อนแบบนี้เลย แล้วเราก็จะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนก่อนนะคะ ส่วนแรกจะทำเป็นไดฟูกุค่ะ เอาแป้งมากดให้เป็นแผ่นวงรีตามขนาดซองเลยนะคะ ส่วนแป้งอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเอามาทำเป็นดังโงะค่ะ เราก็จะนำแป้งมาแบ่งออกเป็น3ส่วน แล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้เลย จากนั้นก็พักแป้งไว้ก่อนค่ะ เราก็มาทำส่วนของแป้งไทยากิกันต่อเลยค่ะ ใส่ผงแป้งลงไป ตามด้วยน้ำ4ช้อนตวง คนให้เข้ากันก็จะได้เนื้อแป้งแบบเหลวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตักใส่แม่พิมพ์รูปปลาทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วนำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ 30 วินาที ก็จะได้เนื้อแป้งนุ่มฟูแบบนี้เลย วางแป้งพักไว้สักแป๊บ ระหว่างรอเราก็ทำครีมช็อกโกแลตกันค่ะ ใช้น้ำ2ช้อนตวง คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็เอามาใส่บนแป้งไดฟูกุได้เลยค่ะ แล้วก็นำเอาสตรอเบอรี่มาวางไว้ด้านบน แล้วก็ห่อให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ก็จะได้ไดฟูกุไส้สตรอเบอรี่ช็อกมาแล้วค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยปลาไทยากิ เอาไม้แซะขอบด้านข้างให้ทั่ว แล้วก็ดันพิมพ์ออกมาเล็กน้อย ก็จะได้ขนมปังรูปปลามาแล้วล่ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ไส้ช็อกโกแลตลงไปตรงกลาง แล้วก็เอามาประกบกัน เจ้าปลาไทยากิของเราก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาทำน้ำซอสราดดังโงะกันค่ะ ใช้น้ำ2ถ้วยตวง กลิ่นน้ำซอสหอมมากๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นเราก็เอาตัวแป้งกลมๆมาเสียบไม้ แล้วก็นำไปเคลือบน้ำซอสให้ชุ่มเลยนะคะ มาปิดท้ายกันด้วยน้ำอัดลมซูซ่า ติดฉลากลงไป จากนั้นก็เติมผง แล้วก็เทน้ำ ก็จะเป็นฟองซูซ่าแบบนี้เลยล่ะค่ะ เพียงเท่านี้ชุดขนมญี่ปุ่นก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะให้เจ้าลิงเอาไปแจกเพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ โอ้โห น่าทานทุกอย่างเลยจริงๆครับ ดูดังโง่นั่นสิครับ อดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเจ้าลิงจะเอาไปแจกเพื่อนๆเองนะครับ ขอให้เพื่อนๆเป็นเด็กดี น่ารักสดใสตลอดไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ลูกจ๋าไว้ด้วยนะ สุขสันต์วันเด็กครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน